นี่เลยนะครับผมนะวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะจะเป็นตัวที่วางเท้านะครับผมนะสำหรับเล่นกีตาร์นะครับผมนะก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะช่วยในการแบบว่านั่งเล่นกีตาร์นะครับผมนะได้ถนัดขึ้นนะครับผมนะจับกีตาร์ได้ถนัดขึ้นนะครับผมนะก็คือเราสามารถกางนะครับกางออกมาได้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะเราสามารถปรับความสูงได้ด้านหลังนะครับผมนะตามเขี้ยวมันตรงนี้เลยนะครับผมนะเราลองปรับดูได้นะครับผมนะ ก็จะเป็นแบบโลหะเป็นเหล็กอย่างดีนะครับผมนะสามารถพับเก็บได้นะครับผมนะนี่เลยพกพาสะดวกนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะก็ที่วางเท้าเล่นกีตาร์นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ390 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ ก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะที่วางเท้าเล่นกีตาร์นะครับผมนะ ก็สามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านเราได้นะครับผมนะหรืออยากจะมาดูสินค้าด้วยตนเองที่ร้านเราก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะตัวที่วางเท้านะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม